สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา unbox กล่อง Comandante C40 กันนะคะ อ้าว แกะไม่ได้ ลืม วันนี้ก็คือเลือกสีดำมานะคะ ตรงหน้ากล่องก็จะเขียนว่าเป็น Black C40 ค่ะ แกะมันออกก่อน เปิดออกมา มีกระดาษรองไว้นะคะ เจอแล้ว ก็จะเจอคู่มือ แล้วก็สีดำ ตัวบดก็จะห่อกระดาษสีขาว แล้วก็เขียนว่า black นะคะ ตามสีที่เราสั่ง แกะออกมา แกะยากหน่อย แน่นดีใช้มือเดียวนะคะ คิดอยู่ว่าจะแกะยังไงดี แกะต่อไปได้แล้ว สีดำสวยมากเลยค่ะทุกคน มี Comandante นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโถใส่กาแฟ มีให้2อัน อันแรกเป็นแบบใส อันต่อมาก็เป็นแบบสีดำทึบ อันนี้สวยดี มีฝาให้ด้วย เปิดมันออกมาดู สวยดีอ่ะ ชอบสีดำ อันนี้คือเป็นตัวด้ามจับ สำหรับ เอาไว้บดนะคะ หมุน ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่มากับ ตัวกล่อง ก็คงจะเป็นลายเซ็นนะคะ